ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดค่ะ แฉเขมรตั้งป้อมรุกล้ำไทยดาวเทียมเห็นหมดเตรียมการอย่างดีก่อนเปิดฉากยิง จากกรณีที่เพจ Facebook ประวัติศาสตร์ข่าวต่างประเทศท่องเที่ยวที่แปลกได้โพสต์ความเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหลังเกิดเหตุปะทะกันครั้งแรกเมื่อ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยอ้างอิงจากนายนาธานรูเซอร์นักวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมผู้เชี่ยวชาญจากสถาบัน ASPI โดยวันนั้นค่ะนายนาธานรูเซอร์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมของ ASPI นะคะบอกว่าเขานั่งไล่ดูข้อมูลแล้วสถานการณ์ที่ถูกยกระดับส่วนใหญ่น่าจะเริ่มต้นจากฝั่งกัมพูชาโดยทหารของกัมพูชาได้เสริมกำลังในหลายพื้นที่ก่อนการปะทะกันเมื่อ 28 พฤษภาคม ซึ่งไม่ใช่รอบนี้หมายถึงรอบเดือนพฤษภาคมที่เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งรอบนี้และกัมพูชายังเร่งส่งทรัพยากรทางยุทธศาสตร์เพิ่มเติมทันทีหลังเหตุการณ์ทั้งนี้เขาแนบแผนที่แสดงความหนาแน่นของกิจกรรมทางทหารของกัมพูชาก่อน 24 กรกฎาคมมาด้วยนักวิเคราะห์คนนี้ทำข่าวพื้นที่สงครามมาหลายจุดทั้งยูเครนพม่าค่อนข้างแม่นยำที่ผ่านมามีสื่อใหญ่นำข้อมูลของเขาไปใช้บ่อยครั้งข้อมูลดาวเทียมนี้เป็นของที่บิดผันไม่ได้ขอให้ทุกท่านช่วยกันแชร์ออกไปเพื่อยืนยันแก่ชาวโลกว่าเกิดอะไรขึ้นโดยล่าสุดก็มีความคืบหน้าอีกมีรายงานถึงเรื่องนี้ว่าสื่อของ SBS ไทยได้พูดคุยกับนาธานลูเซอร์นักวิเคราะห์ข้อมูลภูมิสารสนเทศจากสถาบันนโยบายเชิงยุทธศาสตร์แห่งออสเตรเลียหรือ ASPI ผู้เผยแพร่ข้อมูลถ่ายดาวเทียมแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในพื้นที่พิพาทระหว่างไทยกัมพูชาที่ฝ่ายกัมพูชาเคลื่อนกำลังสร้างถนนตั้งแต่ต้นปี 2568 SBS ไทยได้สัมภาษณ์นาธานว่าเทคโนโลยีการสังเกตการจากอวกาศสามารถทำอะไรได้บ้างในการยืนยันข้อเท็จจริงลดความสับสนของข้อมูลและอาจช่วยสนับสนุนความพยายามสร้างสันติภาพในพื้นที่ขัดแย้งได้อย่างไรเขาอธิบายว่าภาพดาวเทียมมีบทบาทสำคัญต่อการสืบค้นข้อเท็จจริงในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงและบางครั้งยังช่วยยับยั้งไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปสู่ความรุนแรงและสิ่งที่ภาพดาวเทียมทำได้ดีที่สุดคือการสร้างเส้นเวลาแห่งข้อเท็จจริงให้เราเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่ปัจจุบันนี้มีเครื่องมืออย่าง Google Earth หรือภาพจากดาวเทียมเชิงพาณิชย์เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแม้จะไม่ทันต่อเหตุการณ์เท่าข้อมูลที่รัฐบาลถือครองแต่ก็เพียงพอสำหรับการตรวจสอบข้อเท็จจริงสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดคือมันช่วยให้เราเห็นข้อเท็จจริงและจัดลำดับเหตุการณ์ตามเวลาได้ชัดเจนขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่แม้ภาพดาวเทียมไม่อาจหยุดสงครามด้วยตัวมันเองแต่สามารถใช้เป็นหลักฐานกลางระหว่างคู่ขัดแย้งนาธานยกตัวอย่างกรณีข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาสิ่งที่ภาพถ่ายดาวเทียมทำได้ดีคือให้ภาพรวมของสถานการณ์ตัวอย่างเช่นภาพเหล่านี้ชี้ให้เห็นแนวป้อมปราการและการเสริมกำลังที่ทั้งสองฝ่ายสร้างขึ้นเพื่อความมั่นคงก่อนการปะทะแต่สิ่งที่มันไม่ได้บอกเราก็คือใครเป็นฝ่ายยิงก่อนแต่อาจจะนำข้อมูลไปวิเคราะห์ได้เพราะอีกฝ่ายเตรียมพร้อมรับมือก่อนแล้วนาธานกล่าวว่าทุกความขัดแย้งในปัจจุบันเหมือนจะจมอยู่กับข้อมูลที่บิดเบือนและการเล่าเรื่องที่ถูกดึงไปใช้ทางการเมืองทำให้ยากที่จะเข้าถึงความจริงและเทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียมอาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงความจริงและสามารถตรวจสอบข้อมูลข่าวสารที่ได้รับว่าถูกต้องหรือไม่ บวกกับที่มีรายงานทางการข่าวว่าก่อนหน้าจะปะทะกับไทย1วันทางฝั่งเขมรมีการสั่งให้โรงเรียนหยุดเรียนมีคำสั่งอย่างลับๆเกิดขึ้นเมื่อเทียบความเสียหายฝั่งไทยมีแต่พลเรือนที่ถูกโจมตีอย่างหนักโดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้สรุปผลการดำเนินการพาคณะทูตทหารและสื่อต่างประเทศลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ว่าจุดสถานีบริการน้ำมันห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชาและห่างจากพื้นที่กำลังทหารไทยกว่า30กิโลเมตรแสดงให้เห็นถึงเจตนาของกัมพูชาที่มุ่งทำร้ายพลเรือนผู้บริสุทธิ์อีกทั้งทูตทหารทั้ง23ประเทศได้เดินทางมาที่ศูนย์พักพิงผู้อพยพแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์โดยมีผู้อำนวยการวิทยาลัยได้กล่าวรายงานต่อบรรดาคณะทูตและสื่อมวลชนว่ามีผู้เข้าอพยพกว่า 5,100 คนจากผู้ประสบภัยในอำเภอกันทรลักษณ์กว่า 30,000 คนที่ได้รับความเดือดร้อนกระจายกันอยู่ตามศูนย์อพยพต่างๆทั้งวัดและโรงเรียนซึ่งทางศูนย์พักพิงนี้จะคอยจัดกิจกรรมเยียวยาทางจิตใจดูแลสุขภาพเพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยโดยมีเตียงรองรับผู้ป่วย 50 เตียงซึ่งวันนี้ชาวบ้านยังต้องอาศัยอยู่ในศูนย์อพยพเป็นวันที่ 9 แล้วเมื่อเทียบภาพชัดๆระหว่างการลงพื้นที่ขี่สื่อเขมรพาทูตไปดูศาลาถล่มที่ช่องอันม้าแล้วพาดพิงว่าไทยรังแกประเทศตัวเองสถานการณ์ฝั่งไทยที่ญาติครอบครัวผู้สูญเสียมายืนรอพูดคุยกับทูตทหารเพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงรวมทั้งเจ้าของปั๊มน้ำมันศรีสะเกษยังมาเปิดใจกับทูตทหารทวงความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิตทุกคนด้วยค่ะ